สวัสดีครับพี่น้องเสาร์มื้อนี้ เสาร์วันอาทิตย์มาพี่น้องมื้อนี้ มา มาหมายของแปดครับพี่น้อง หมายของแปด รอทีมงานครับพี่น้อง ผมเอามาสองตัวมื้อนี้เอาเพชรบางไผ่ มาออกมาไกลลองเบิ่ง ขันเลยพี่น้องขันอยู่ขันอยู่ ขึ้นมาขันเอาพี่น้องเดี๋ยวผมไทยเบิ่ง เพชร เพชรบางไผ่ผมขันใส่นี่ เพชรมงคลผม ใส่นี่ เอามาสองครับวันนี้ กินกาแฟต้มกาแฟกินถ่าทีมงานนะพี่น้องจักมาใส่บุทีมงานเลยมา มาแต่นวานคร นี่ครับเพชรบางไผ่ขันอยู่นี่ บ่มีนกปลาจากตัวเลยพี่น้อง บ่มีนกปลาเถียงจากตัวเลยไปทางไหนบุ อ่ะพี่น้องนี่แหละครับบรรยากาศ นี่ก็เป็นป่าเขาบ้านคนเนี่ย ป่าละเมาะ เป็นโรงงานครับ ของเป็นของแอนของแปด นะครับเอ้าพี่น้องจังไหนเดี๋ยวผมถ่ายท้ายให้เบิ่งอีกทีครับผม นี่ครับเชียนใหญ่ครับผมมาแล้วกับดีโดสายคูครับ
อืม ก็เลยเก็บได้หมดเลย
โอ้จักจักเย็นแล้วเขาว่าได้ต่อไง เย็นกว่าเด้เนาะ
เริ่มตัวบ่
เย็นกว่าแล้ว เขาไม่หรือว่าอาจารย์ใหญ่ของผม
ฮะ
เขามาบ่
เจ็บบ่ มีนกบ่ มีนกอยู่บ่ แม่น
หันมานั้นออกไปแล้ว
บ่
อืม
มาพร้อมสายคู่
ดีโดสายคูครับไม่มีคันโยนครับคูอย่างเดียว ล้อดาบตู้ครับแจ็คอยู่ทางไหนวะ
นี่แหละอยู่หม่องซอยลาดออกนี่
อาจารย์ต้อมกับพุ่น หนีมูอยู่ข้างล่างพุ่น
ลาดออกของแอนนี่แหละ แม่นี่พี่ก็อยู่ใหญ่อีกนี่อาจารย์ต้อม
ว่าไปใส่ดาบพุ่นก็ได้
แคบแท้เพิ่นว่า
จอดทางพุ่นก็ได้
ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น ดิ้นเนี่ย เชี่ยมันบังแดดนี่
รู้มักใบใหม่แล้ว
มากอยู่
เอาพี่น้องยังไงเดี๋ยวโปรดติดตามชมต่อไปครับค้อนใหม่ ไม่ยังก่อนอาจารย์
ไม่แกงไม่แกงไม่แกง
ไม่แกงครับ
ไม่แกงไม่แกงนี่แหละ
ไม่แจงครับไม่แจง นกผมกับขันแน่ว่าขันแน่ บ่ขันเลยตอนนี้
มันบ่ขันนี่บ่ขันเลย
อืม ครับผมเป็ดบางไผ่นกป่ากำลังเข่าครับพี่น้อง เขามาแบบบ่ทิ้งพี่น้องเอ้ย ปานเกาดักงูไว้ โอ้ พาออกไกลก็ดึงดีอยู่พี่น้องเอาดี อยู่ เอาดีแต้มให้ได้บ่มื้อนี้ นกป่าเสียงลอยเสียงหน่อย เอาจังไหนเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งอีกทีพี่น้อง
ซักกะซิ่วอย่าง
<laughs> จากกระเที่ยวเราได้นกหลายเนาะ
ซักกะซิ่วอยู่ผู้เดียว
เห็นแล้วครับเพชรมุกบังไผ่จัดแล้วมื้อนี้แต้มแรกเปิดหัว
ว่าจีอันว่าจีคอมเมนต์อยู่ลูกเมียเขาถูกจักบ่นอ
พูดอะไร
ผัวเขาเป็นจังซี่ว่าสิว่า
โอ้หุ่นใจคอดแม่เฒ่า
บินมาเหยียบคอเลยนะ
เอ้ยคอนเนี่ยว่าไง
เออไม่หมกไปเนาะ
บ่มีไปแล้ว
โอ้ว่าคอนปีขาดตรงนั้นเนาะ
มันคือชัวแต่ว่านกตัวนี้
ตาบอดด้วย
เห็นอะไรพี่น้องเพชรบังไผ่จัดแล้วครับแต้มหนึ่งเศร้านี่
ดาวคือง้อคือโค้ยเป็ด
โอ้ยมันก็ธรรมดาแหละมาเลยครับมาเลย
โอ้ยคู่อ่าง
ยังมา ตัวไหน
จะอ่างเลย
อ่างของผม
รอจะคมจะอ่าง
โอ้เป็นอย่างนี้ผู้ให้ใช่
เนี่ยคือผู้ให้
โอ้ไม่ใส่
จะกินติดนก
ผมพาไปเห็นไหม
ไม่ใส่พะเนียด
ก็ดี
คอนหมันนี่อาจารย์เอาพิสูจน์ด้วยอาจารย์
เอาคุ้มนี่อาจารย์
งามบ่งามบ่งามบ่คุ้มตะขังเดียวก็พอแล้ว
ประเดี๋ยวให้ซื้อบ่
คุ้มอย่างนั้นบนแลนไหม
เอาโพสเดี๋ยวเนาะอืม
อะไรงามบ่อะไรงามบ่อะไรงามบ่
โอ้ใส่เข้ามาก็เหยียบข้อเลย
โอ้มาใส่มาใส่มาใส่ได้เลี้ยงได้เลี้ยง
เราจะถ่ายรูปอยู่
แต่ได้แช่อยู่
ปลดอาจารย์ไง
เออสีนี่ว่าตรงห่วงเลย
สีนี้ว่ามันห่วงดินบ่
เออ
โอ้ปีกแหลมปิดเลย
ปีกอีกตั้งฮะ
เห็นไหม
ปีก
ปีกเงา
สีเทิงสีพ่อพ่อปีกอีก
ปีกแหลมปิดเลยใบ
เออ
โอ้ปาก
ปีกอะ
ดูตาหน่อยดูตาหน่อย
ปาก ปากสั่นดี ปากสั่นดี
อืมจ้างหุ่นกับคู่กันกากากอยู่
นกคูนะ เอ้าบอกพาบ่ได้มาเบิ่งคือเป็นหน่วยหลายที่ว่าไม่ได้มาเบิ่งโดนเนาะ
นี่ผม
โอ้ย
ใช้
พะเนียด
อันนี้
ตัวแดงก็ไม่เห็น
โอ้เห็นแล้วนี่
ขวบมา
พะเนียดหมาอาจารย์ทุนครับนี่ผู้เฮ็ดก็ได้
นี่
ไปซื้อเหล่าจักกักมาแกง
ผู้เฮ็ดผู้เฮ็ด
ตาย
โอ้จะใส่ไม้ได้เสีย
โอ้ใส่มาตายถอดดึงออกเลยนั่นน่ะ
บ่ได้เสียต้นไม้เลยเนี่ย โอ
เฮ้้
เอามีดมาปาดออกเลยกระดุม
เป็นบ้าตี
นกตัวเดียวหนึ่งก็โปดโดนเลยเลย
ของเสีย
เออ
โอ้เป็นปากไว้เถอะ
เห็นไหม
ก็ต้องห่วงไว้พร้อม
ปากสันปากสันดีเลยปากสันดีวะ
ปากโอ้ปากไว้
ดินพร้อม
โอ้
พร้อมดินดีพร้อมปีกเหลี่ยมปิด ปล่อยเถอะ
คู่กันนี่ใจ
ข้ามบ่หลายบ่ข้ามบ่เจ็ม
ถือไว้กันนะจ๊ะอ่ะครับนี่แหละพี่บังไฟจัดเลยครับผมทีมงาน
ครับทำนี่แหละ แต่แต่แต่
สายคล้องครับผม หลับตู้เมาข้าง
ว่าก็ไปยังฉันอาจารย์ทุน
เลยเหรอ
เออเออ
ใช่
สองกุกก็เจอสองกุกคนดูนะ
ว่ากินเสียงกันสองกูกัน
เนี่ย
อ่างมันต้องเจอริว ไม่ใช่เจอตามกุ๊กนี่
เริ่มเขาอีกแล้ว
อืม
ยังมาอีกแล้ว บินออกมาจากป่ามาเข้าอีกแล้ว
เห็นนกผมอะ
ขนาดเหยียบเออถ้าสองทางมัน แค่คู่แน่
ถ้าเหยียบคอนี่คือว่าสุดจัดเลยนะนกป่า
นี่ขึ้นขึ้นมาอีกเมื่อกี้ ไม่มานี่บ้างเนาะ
ไปบ่เขาดอก บ่เขาดอกคันเขาเขานกผมจะโดนแล้ว
เอาพี่แกไปไหนแล้วนะ
ไปไปด้วย สัมภาษณ์กัน เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์กัน
ด้วยถือให้หน่อยพี่
ยกล้อเลย อือ
สูงจัด
ไอตัวไหนเนี่ยไอตัวนั้นน่ะ ชื่ออะไรนะ
ไทวาน
ชัยวานไอ ไปวันนั้นหรือเปล่า
ตัวนั้นนั่นเลย
อันนี้อันนี้นกใหม่
อันนี้ไอ้แป๊ะ
ไอแปะ
เอามาจากบุรีรัมย์เลย
อ๋อ
สองอาทิตย์ที่แล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เข้าสามตัวเลยนะ
โอ้นกเยอะเลยใครเนี่ย ครับผมชัยวานครับผมชัยวานครับ ชัยวานจัดไปอีกหนึ่งแต้มพะเนียดชานตรง ทางเดียว โอ้โห เดี๋ยวผมชัยวานครับชัยวาน ชัยวานจัดแล้วครับผมพี่น้อง นี่นกต่อมาจากชัยวานนะครับพี่น้อง ไหนครับ โอ้ ลายมนดีพี่น้องงามสลับปีก ยิบเลยพี่น้อง อ่ะ
มันจะเป็นนกเด็กอยู่ไหนนั่นนะ
นกรุ่นๆตอนนี้นกรุ่นๆ สองแล้วครับผม ทีมงาน ได้สองแล้วมีตัวหนึ่ง โอ้ หน้าตัว หน้าตานกตัวชัยวันครับ
ทั้งพะเนียดทั้งนกทั้งเมียเอามาจากไต้หวันหมดเลย
ไม่หมดเลย
<laughs>
เดี๋ยวจะเศร้ากับคน ครับผมชัยวันจัดไปแล้วสองแต้ม ใช่เปล่า
ใช่
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผม ติดตามต่อไปตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงครึ่งชัยวานนำหมู่ไปแล้วสองแต้ม
ผมไปเจอนกป่าลูกพะเนียดพี่อยู่ไออยุธยาพี่ ผมใส่หางหัวเสาเงี้ยคูกันครึ่งวันน่ะ สุดท้ายยอม
ไอ้พวก
กลับบ้านมืดก่อน
พวกนี้ต้องเล่นวันนี้เสียกับชันหักอย่างเดียว
มันต้องเอาแบบเอาชิดหัวเสานะ
ใช่
มันมันลงมาถ้ามันไม่ปีนคานก็จบเลย
เหยียบแล้ว
เออเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
ไปครับผมเดี๋ยวไปสัมผัสกัน
หมดหมดหมดจะคุยกัน
ไปก่อนพี่เลยเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์กัน
ตามไปไงผมไม่รู้จักทาง
นั่นน่ะซอยเราไปน่ะ
ไปพร้อมกันนี่แหละมาด้วยกัน
ครับผมเราได้แล้วเสียนพื้นที่ครับเสียนพื้นที่ เสียงกับนกอยู่เนี่ย บ่มีเสือ
เสียงหวาน
โอ้เสียงหวานครับพี่น้อง เจ้าเสียงหวานสองกุกครับผม ตัวนี้เขานกผมทีนึงแล้วมันมัน มันบ่ติดนี่ ว่ามันสิบ่ได้กันไหม บักเสียงหวานจัดได้อีหลี เพิ่งครับเพราะบางตัวตนตัวผู้ ที่เป็นตัวผู้เป็นตัวตัวแม่ให้มันลูกนกเขามาบ่เถียงยักคำเลย เจ้าเสียงหวานจัดให้ครับผมพี่น้อง เหมือนกัน นกบ่ได้ติดนี่ข่อยเครียดดิเนี่ย นี่ครับพี่น้อง ไล่กับบ่เป็นไหนพี่น้อง ปลดลงมาเบิ่งกันดิสูงพอ เจ้าเสียงหวานครับผม ปะเนียดสองชั้นครับพี่น้อง
ตัวผู้ตัวเมีย
จับ เจ้าเสียงหวานครับเจ้าเสียงหวาน นกดินขึ้นนกผมนะครับเนี่ยแต่ว่าขันขึ้นนี่ขันดีนะนาย ของดี คิดป่ะครับ
คิดอยู่นะแต่ว่า
คิดป่ะ
คือบ่คูในเขาอะ
ลูกนกก็บ่ ลูกนกขึ้นไม่กับว่านั่นนะ เขียบคิดดีอยู่ นี่
ตัวผู้ตัวแม่จะจับมัน
อืมตัวผู้นะสอตาก็ยังดำดีอยู่ ตัวผู้แน่นอนครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าขนแมวเถอะ ขนแมววะโอ้ยมีขนแมว ขนแมวขนแมว ขนแมว โอ้ความจำดัก เปี้ย แล้วบ่สู่นกเขามาว่าเสีย หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองหางครับผมสิบสองเซน ตัวผู้แน่นอน เขามาบ่เถียง นะครับผม
ครับผม
เจ้าเสียงหวานกับจัดให้หนึ่งเต็มมันๆครับผม ผมก็ติไปของเก่าต่อพุ่นละบาดนี้ นี่เสียนเราอยู่แถวนี้ครับพ้นพื้นที่ ผมมาต่อดูอยู่บ่ค่อยเห็นเราวันไหน บ่เห็นเลยล่ะ
มา แต่วันอาทิตย์
ผมมาแต่วันอาทิตย์ นี่ครับยามแลงตอนนี้ครับเป็นเวลา สี่โมง ตรงครับพี่น้องพอดีแหละสี่โมงสองนาที เพชรบังไพ่จัดแต้มที่สองครับ นี่ครับผม ผลงานมานี่ก็มาเล่นไกลก็โอเคครับพี่น้องมาไกลก็ขันดีอยู่ นี่ครับผม แต้มสองมานี่ เพชรบังไพ่ได้สองแต้มเพชรมงคลได้แต้มหนึ่งครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมมาลงไม้เบิ้งครับพี่น้อง ถือว่าผ่านครับพี่น้องมาพาเล่นไกลถือว่าโอเคเลย เพชรบังไพ่ครับผม นี่ครับผม จะเล่นตัว ตัวสองครับผม จัดให้ครับเพชรบังไพ่ จัดให้สองแต้ม เขามาบุคูหรอกพี่น้อง มาเรียกเรียก อยู่ประมาณสักสิบนาทีนี่แหละ จะคิดเป็นตัวแม่ตัวผู้หรอก เดี๋ยวผมมาให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ โลสอง นี่ผมก็สิกลับบ้านละค่ำแล้วพี่น้องผมดีไปฮอดบ้าน ก็ดีนัดเอกสาร ลูกค้านัดเอกสาร นี่ครับพี่น้อง โอ้โอ้ตัวนี้ก็เขาคักอยู่พี่น้องคำจำดากกิ๊ก คำจำดากได้พี่น้อง แต่น่าจะเป็นตัวแม่ เขามาบด น่าจะตัวแม่เลยพี่น้องเขามาบด บ่คู มีแต่เรียก ไปอ้อยแล้วก็ โดดเลย มีเสียนซอบางๆ เอาพี่น้องคลิปนี้ อี พี นี้วันอาทิตย์ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละครับผมฝากกดไลค์กด ติดตาม กด subscribe ผมเนี่ยครับเด้อน้ำเด้อครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลอง สวัสดีครับขอบคุณครับ